สวัสดีค่ะ วันนี้มากับคนที่บ้านนะคะ มากับคนที่บ้านก็ต้องทานข้าวแกงบนรถนะคะ จะแวะเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ ถ้าเกิดเมื่อก่อนมาด้วยนะคะ ครูจ๋าก็จะบอกว่ากินร้านนู้นร้านนี้คือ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 เราจะเลือกร้านได้นะคะ แต่ตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดี ถึงเขาจะผ่อนคลายแต่เราก็ไม่กล้านะคะ ไม่กล้า ก็เลยต้องทานข้าวบนรถกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีไข่ดาวหนึ่งฟอง ยืนพื้นไว้ก็คืออะไรคะ ผัดกะเพราหมูค่ะ เป็นคนที่แบบชอบทานผัดกะเพราหมู แล้วก็กินปลาค่ะ เมื่อวานอยากกินปลา แต่ว่าไม่ได้ทาน สามีตกปลาไม่ได้ <laughs> ตกปลาไม่ได้ค่ะ วันนี้ก็เลยเรียกร้องสามีบอกว่าให้ปลาขอปลาด้วยนะคะ ขอแกงแกงปลามาให้ด้วยนะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้ บรรยากาศแบบอึมครึมมาเลยนะคะ ฟ้าฝน ก็มาทานข้าวกันค่ะ ทานข้าวอร่อยอร่อย อืมร้านนี้อร่อยค่ะ ไข่ ไข่ดึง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 ร้านนี้ทอดไข่แบบอร่อยมากค่ะ ไม่เคยทอดไข่สุกเลย ยางมะตูมแต่สำหรับคนไม่ชอบนะคะ ก็ ก็ว่าไม่อร่อยใช่ไหมคะ แต่สำหรับครูจ๋าคิดว่ามันอร่อยมาก ดึงดึงยั่วๆคนยังไม่ได้ทานข้าวเช้า ดูตอนเที่ยงก็ยั่วๆคนไม่ได้ทานข้าวเที่ยง <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่คอยเข้ามาติดตามรับชมไลฟ์สไตล์ของคุณครูนะคะ ก็ช่วงนี้ปิดเทอม ไปที่ไหนก็จะอัปเดตชีวิตของตัวเองเก็บเอาไว้นะคะ มากับคนข้างๆก็จะมีเสียงเปิดประตูนิดนึงค่ะ <laughs> ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล <laughs> คือทานข้าวบนรถอร่อยค่ะ พอภรรยาทานข้าวแล้วก็ไม่ต้องไปบ่นสามีระวังซ้ายระวังขวาขับไปขับมาอะไรอย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ บ่นอ้อนทานของข้างๆ ข้างๆทางนะคะ จะทานนู่นทานนี่คือแบบอ้อนเขาซื้อตลอดเวลา งานเขาก็จะไม่นิ่งค่ะ ไปเรื่อยๆเหนื่อยหยุดไม่ได้ ทานข้าว บอกเลยนะคะข้าวแกงร้าน อร่อยมาก ใครที่หลุดจากภาคเหนือมาแล้ว จะถึงพยุหะจอดแล้วค่ะ ซ้ายมือ แบบน้องใจดีมาก ต่อให้เราบอกว่าเอาข้าวน้อยๆนะคะ ยังไง น้องก็ตักเต็มทุกครั้งค่ะ <laughs> น้องบอกว่ากลัวครูจ๋าทานไม่อิ่มค่ะ ครูจ๋าก็ทานหมดนะคะ แต่ไม่อ้วนค่ะ อยากอ้วนๆกับเขาก็ทานเยอะมาก แต่ไม่อ้วนค่ะ โอเคค่ะ ขี้โม้ ทานข้าวไม่นั่นแล้ว เดี๋ยวรบกวนเพื่อนๆแค่นี้นะคะ ถ้ายังไง ทานข้าวกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดู ดูครูจ๋าทานข้าว ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ครูจ๋าด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ